นะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับ ที่วาเหนือเกตนะครับ เวลานี้ก็น่าจะเป็นหลวงพี่แล้วนะครับ อาจจะรับชมเกมอยู่นะครับก็นมัสการนะครับ หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่เบียร์ เก็บบอลได้ครับ ทางด้านของกฤษณะกฤษณะเปิดขึ้นมาแม่แม่นด้วยครับลูกนี้จะพลิกไปลูกนี้ยังเก็บบอลได้ครับทางของพัสกรให้มาทางซ้ายยกขึ้นมายังติดครับ เก็บบอลได้ต้องของพิจิตรยูไนเต็ดลูกนี้เป็นจังหวะฟาวล์ครับ เรียกฟาวล์ได้ครับ ทางด้านของพงศกร ให้มาแม่นี่ครับจังหวะเล่นเกมเนี่ย เป็นจังหวะฟาวล์ก่อนนี้สรันเนี่ยไปตัดฟาวล์ก่อนเลยครับใส่ทางของมงคลเนี่ย จังหวะมงคลเนี่ยจะถ่ายออกมาฮะเป็นพานุวิทย์นั่นขอไปครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย user นะครับ จะได้เปิดเข้าไปครับเรื่องของสิทธิชัยคุ้มญาติ เท้าขวาของสิทธิชัย จะได้เปิดเข้าไปลุ้นอยู่นี้เปิดโค้งเข้ามาได้มงแล้วเป็นประตูเลยครับโอ้โห แม่มงจังหวะนี้เนี่ยสวยสดงดงามจริงๆครับในนาทีที่สิบครับ โอ้โหจังหวะนี้เป็นประตูของทางด้านนกุลปิ่นทอง โอ้โหนกุลจังหวะนี้เนี่ยเปิดสวยมงสวยจริงๆครับ แม่ สิทธิชัยคุ้มญาติได้แอสซิสต์ไปเลยจังหวะนี้ครับ จังหวะการทำประตูของนกุลปิ่นทองนี่มงเนี่ย จุดโทษพอดีเลยเลยครับและข้ามตัวทางด้านของกฤษณะเข้าไปครับเอาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับและเป็นสิทธิชัยคุ้มญาติครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำประตูครั้งนี้ มาจังหวะเปิดเนี่ยว่าสวยแล้วครับจังหวะมงก็สวยกว่าแล้วมาดูเกมบุกอย่างต่อเนื่องตัดได้ด้านในมีมีให้พิสิทธิ์ฝากฝากมาซ้ายลูกนี้มา ยิงไปตรงตัวเรื่องของกฤษณะครับจังหวะได้จบด้วยซ้ายจังหวะนี้ มา กฤษณะบอกโดนทีเดียวเป็นประตูเลยครับ วางขึ้นมาเหมือนกันโอ้โหจังหวะนี้เข้าบอลอันตรายครับ แม่ ทางด้านของปฏิวัตินมาศครับ จังหวะยกเท้าจังหวะนี้เนี่ยแหมอันตรายนิดนึงครับ สุทนต้องเอาพุ่งบุษบันออกมาก่อนครับ <laughs> จังหวะที่ไปสอบถามผู้ตัดสินเลยครับ เอาแล้วครับกลับมาสู่เกมครับที่ทำเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับที่ไม่ต้องทำถึงสองประตูนะครับเพื่อเลื่อนชั้นนะครับ จะได้เปิดเข้าไปครับเรื่องของเขมทัศน์บุรีรัตน์ ตอนนี้เนี่ย <laughs> ทั้งสองจังหวัดเนี่ยกำลังเตรียมรถแห่อยู่นะครับตอนแรกเนี่ยพิจิตรเนี่ยแหมกำลังจะเบรกก่อนครับตอนนี้พิจิตรเนี่ยเริ่มทำรถแห่กันอีกแล้วครับ มาดูจังหวะนี้ครับเรื่องของเขมทัศน์บุรีรัตน์เท้าขวาของเขมทัศน์จะได้เปิดเข้าไปครับ ดูจังหวะนี้เขมทัศน์เปิดโค้งเสาสองได้มงเต็มหัวโอ้โห มีเหมือนกันครับเรื่องของนครสวรรค์เอฟซีพงศกรจูเมาจังหวะนี้โขกเต็มหัวเลยครับนาทีที่สิบสองครับเรื่องของพงศกรจูเมาผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดของนครสวรรค์เอฟซีครับโอ้โห เขมทัศน์บุรีรัตน์ครับโอ้โห จังหวะนี้เปิดโค้งๆเต็มหัว พงศกรจูเมาเลยฮะดูภาพชายครับพงศกรเนี่ยไม่มีใครยืนว้าเวเวว้าอยู่คนเดียวแล้วเต็มกระบาลเลยฮะ มงจัง